อย่างที่พี่แท็ปเคยบอกทุกครั้งในการเตรียมตัวสอบเข้าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะครับว่าน้องๆมีปัญหาอย่างมากเกี่ยวกับเวลาในการทำข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งน้องๆส่วนใหญ่มักจะทำกันไม่ทันครับ โดยพี่แท็ปมาลองคำนวณดูแล้ว ถ้าจะทำข้อสอบให้ทันต้องทำข้อละไม่เกินสองนาทีครับ โหดเอาเรื่องใช่ไหมครับน้อง แต่อย่าเพิ่งตกใจครับ วันนี้พี่แท็ปจะมาทำให้ดูครับว่า การทำข้อสอบภายในสองนาทีนั้นทำกันอย่างไร ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า two minutes to MWIT แล้วเราไปดูกันเลยครับ
สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
นะคุณตาลเคยพูดครั้งหนึ่งบอกว่าไม่ดีคือดีดีคือไม่ดี เพราะว่าถ้าไม่ดีวันนี้เราจะรู้ว่าที่มันไม่ดีเนี่ยที่ดีมันต้องทำยังไงถูกป่ะ นะครับอ่ะมาดูว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะครับเราไปดูได้ไงภายในเท่าไหร่สองนาที
อ่า สองนาที อ่ะเดี๋ยวเราจะจับเวลาคุณครูบ้าง
ผมจะเวลาคุณครูด้วย
ใช่คุณครูถือคติเดียวกับพี่เลยคือผิดเป็นครู
ผิดเป็นครูใช่
แต่ตอนนี้พี่เป็นศาสตราจารย์แล้ว
อ๋อแล้วถ้าผิดมากกว่านั้นนะครับ ผิดมากกว่านั้น
ยอมรับแล้ว
เป็นอธิการเลยไหม อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะจับเวลาคุณครูมาดูคุณครูจะทำทันหรือเปล่า อ่ะหนึ่งสองสามจับเวลาครับ เดี๋ยวเวลาเก็บช็อค นี่ถือว่าตอนห้องสอบปากกาหล่นนะ ถ้าอาจารย์เออถ้าอาจารย์ทำไม่ทันสองนาทีเรามีมาตรการอะไรกันไหมอะ
ทำอะไรดีครับ
ให้อาจารย์เต้นดีกว่าเนาะ
โอ้โห อ่า
อ่าเสร็จแล้วหยุดเวลาครับหยุดเวลาครับพี่เอ
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีแต่ในนี้มันยี่สิบเมื่อกี้บอกไม่ทัน
อ๋อบอกไม่ทัน
ใช่
โอเค ใครใกล้ๆคำตอบนี้มีไหมใกล้ไหม พี่ว่าน่าจะมีบางคนถึงประมาณช่วงนี้แหละทีเนี้ยน่าจะถึงประมาณช่วงนี้ใช่ไหมน่าจะมีใครมีถึงประมาณช่วงนี้ไหม
แถวหนึ่ง
อ่ามีใช่ไหมมีใช่ไหมอ่าคราวนี้ข้อนี้แบบพี่อธิบายให้ฟังนะครับที่บอกว่าสองนาทีทำได้เนี่ยก็คือถ้าเรารู้ฟอร์มของไอตัวด้านล่างเนี่ยครับ ทุกอันเป็นสองคูณสาม สามคูณสี่แล้วก็สองห้าสองคูณกับสองห้าสี่ ฟอร์มอันเนี้ยความหมายคืออย่างนี้ถ้ามันเป็นหนึ่งส่วน n กับ n บวกกับ d เห็นว่าทุกอันต่างทุกอันต่างกันอยู่เท่าไหร่ครับต่างกันอยู่หนึ่งใช่ไหมก็คือ d เท่ากับหนึ่งนั่นเองฉะนั้นตัวนี้จะเท่ากับอะไรครับมันจะเท่ากับหนึ่งส่วน d และคูณด้วยหนึ่งส่วน n ลบกับหนึ่งส่วน n บวก d เสมอ ฉะนั้นความหมายคือหนึ่งส่วน n ในที่นี้อย่างเช่นหนึ่งส่วนสองกับสามใช่ป่ะก็จะเป็นหนึ่งส่วน d d ในที่นี้สอง สามห่างกันอยู่หนึ่งก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งคูณกับหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามฉะนั้นทุกอันจะเห็นว่าสอง สามก็คือหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสาม สาม สี่ก็คือหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่ สอง ห้า สามกับสอง ห้า สี่ก็คือหนึ่งส่วนสอง ห้า สามลบกับหนึ่งส่วนสอง ห้า สี่แต่เนื่องจากว่าแต่ละพจน์เนี่ยมันจะมีเลขหนึ่งเลขสองจนถึงเลขสอง ห้า สองอยู่บนพี่ก็จะค้างไว้เป็นตัวคูณของแต่ละอันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยโจทย์โดยทั่วไปเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยมันจะจัดมาแล้วตัดกันพอดีแต่ข้อนี้มันตัดและไม่ตัดกันพอดีเพราะว่า จะเห็นว่าหนึ่งส่วนสองอ่ะมันไม่มีตัวตัดก็เป็นหนึ่งส่วนสองถูกต้องแล้ว แต่หนึ่งส่วนสามอ่ะมันจะมีลบหนึ่งกับบวกสอง ลบหนึ่งบวกสองมันคือบวกหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสามฉะนั้นตัวถัดจากลบหนึ่งส่วนสี่ตัวเนี้ยน่าจะเดาได้ว่าตัวถัดมาก็ต้องมีสามใช่ป่ะตัวนี้ก็ต้องมีเลขสามอยู่นะครับแล้วก็จะมีสามคูณกับอะไรคูณกับหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นสามคูณหนึ่งส่วนสี่ก็จะลบกับสองคูณกับหนึ่งส่วนสี่ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นทุกอันเนี่ยมันจะตัดกันมาจนถึงตัวหนึ่ง สอง ห้า สามนะครับสอง ห้า สามก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง ห้า สามนั่นเองนะครับคงเหลือแค่ตัวนี้ทิ้งไว้ก็คือสอง ห้า สองส่วนสอง ห้า สี่ติดลบไว้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าโจทย์บอกว่าให้ตอบให้อยู่ในรูปเทอม s ฉะนั้นเทอม s เนี่ย s มันมีตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงหนึ่งส่วนสอง ห้า ห้า สี่แต่เรามีแค่หนึ่งส่วนสองถึงหนึ่งส่วนสอง ห้า ห้า สามก็เลยบวกเข้าไปเพิ่มเข้าไป แต่บวกเข้าแล้วหลักการนี้คือบวกเข้าแล้วลบออกเพื่อให้มันเสมือนเหมือนเดิมให้มันเท่าเดิมนะครับพอบวกเข้าลบออกปุ๊บตัวนี้ก็จะกลายเป็นกลายเป็น s ก้อนนี้นะครับกลายเป็น s ส่วนในก้อนนี้ก็จะมีลบหนึ่งแล้วก็มีหนึ่งส่วนสอง ห้า สี่กับสอง ห้า สองส่วนสอง ห้า สี่ก็กลายเป็นสอง ห้า สามส่วนสอง ห้า สี่นะครับเป็นคำตอบ นะงั้นข้อนี้ถามว่าทำสองทีได้ไหมพี่ว่าน่าจะทำได้ถ้าเรารู้ตรงนี้ นะถ้ารู้ตรงนี้นะครับจะเร็วเลย นะตรงนี้ เห็นไหมนะครับอ่าให้เรารู้ไว้เพราะว่าโอกาสที่จะออกแนวนี้ออกค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างออกแนวนี้เยอะนะครับ